สวัสดีช่วงสายจ้าคลิปนี้กี้พามาเช็คพยากรณ์อากาศประจำวันวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ลุ้นกันไปไม่ว่าจะเป็นฝนไม่ว่าจะเป็นหวยนะคะขอให้โชคดีทั้งสองอย่างมาดูพยากรณ์อากาศกันเลยว่าวันนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรและเช็คพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักให้นะจ๊ะ วันนี้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคกลางพี่ๆน้องๆภาคกลางหลายท่านมาแจ้งข่าวว่าฝนตกดีมากไม่เคยตกแบบนี้มาก่อนก็ดีใจด้วยค่ะและภาคตะวันออกเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสมไว้ด้วยจ้ะเรามาเช็คพื้นที่สีเหลืองวันนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาให้ไว้ว่าเป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถ้าไม่มีรายชื่ออ่านหมายความว่าเป็นพื้นที่สีขาวอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะมาดูกันเลยพื้นที่สีเหลืองวันนี้ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีตราดระนองพังงาและกระบี่ค่ะ ต่อกันที่พยากรณ์อากาศแต่ละภาคกันเลยภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ส่วนมากที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยและตากอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่เน้นที่เลยอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์เมื่อคืนโคราชก็ ตกหลายพื้นที่หลายอำเภอแทบจะทั่วจังหวัดโคราชเลยค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นที่กาญจนบุรีชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์ลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นที่นครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรจ้ะกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะจบข่าวค่ะโชคดีทุกท่านไม่ว่าจะเป็นฝนและหวยนะคะขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย